สวัสดีพี่น้องจ้าที่เก่าเวลาเดิมตามนัดหมาย
เออ
เมื่อนี้สิมาอ่อมบักหอย
อ่าเอาบักหอยบักหอย
เมื่อวานนี่เว้าไว้แล้วว่ามื้อนี้สิอ่อมบักหอยเนาะพี่น้องเนาะบักหอยจูบ
จุบจุบจุบ
ภาษากลางเอิ้นหยัง
จักแล้วบ่
ปึกบักหอยขม
หอยขมบ่ แม่นบ่
อัน
มันบ่ขมเด้หรอ
ต่อยก้นแล้วแล้วพี่น้องต่อยก้นแล้วบักหอย
เออเอาเอา
บักหอยจูบบักหอยขมต่อยก้นแล้ว
เออ
มื้อนี้สิมาแกงกับสาวเก็บสิมาดูดนะ
เออมาดูจุด
คำว่าต่อยก้นก็คือเฮาเอาก้นมันออกกันละพี่น้อง
ๆเออบ้านเฮา
เครื่องเครื่องออม
เฮาจิ ดูดบ่เป็นเด้ใส่ใส่
เฮ็ดเฮ็ดไม่เหีย
ใส่อัน
เออกระทุนดูด
ใส่ไม้จิ้ม
อันดูดน้ำนัวมันแล้วกะจิ้ม
ใส่ไม้จิ้มเหมือนกัน
อันเครื่องของเฮานี่เด้อพี่น้องเด้อเครื่องออมเครื่องแกงนี่ล่ะก็สิมีตะไคร้ตำหอมแดงใส่กับบักพริก อันนี้สาวนาลาวใส่ลูกโดดเข้าไปนำ
อืม
แต่ว่าบักพริกที่ตำนั่นสาวนาลาวตำใส่สามหน่วยย่านมันเผ็ดโพด
เออ
อืมอันนี้ก็คือเครื่องเครื่องแกงเครื่องอ่อมของเฮาหั่นล่ะพี่น้องจ๋า
อืม
ตามด้วยข้าวเบื่อ
อืม
ข้าวเบื่อก็คือคือข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวแช่น้ำ
แช่น้ำแล้วเอาไปตำเขาเอิ้นข้าวเบื่อเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
แล้วเด้วตามด้วยบักหอยจูบของเฮาลงไป
เออ
บักหอยจูบหรือหอยขมเอาเดี๋ยวสาวนาลาวสิปรุงรสพี่น้อง ตามด้วยผงนัวบ่พอ
บ่พอใส่ถุงอีก
อืมมันบ่ทันได้นัวมาก โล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 
อ้ายเอาล่ะโลโลก็ยังบุ่มบุ่มบุ่มอยู่เด้อเอ้ย
มือได้กะโลกะโลน้ำปลาแดก
น้ำปลาแดก
เกลือ เกลือ โอ้ยแนวตักเกลือไปใส่เนาะอันอย่าเฝ้าใส่หลายเด้อพี่น้องเด้ออย่าเฝ้าใส่หลายมันสิเค็มมันเอาขึ้นยากอ่อมบักหอย
มันสิเค็ม
มันมีซ้ำนี่แล้วพี่น้องเด้อเครื่องนั่นปลาแดกผงนัวเกลือเล็กน้อย เครื่องมีซ้ำนี่เด้อ
อืม
เอาสาวเก็บ เอาผักของเขามาลง
โอ้ลงเลยบ่
เนาะ
ผักลงเลยบ่
ลงลงหาเดี๋ยวเลย
เออเอาจัดไป
เอาเติมน้ำแน่จักหน่อย
ว่ามันสิทาบักหอยมันสุกซะก่อน
บ่เอาลงเลย
มันจังหอมบ่เอา
เออ ผักของเฮานั่น
ผักกะแยงนะจ๊ะวันนี้หอมผักกะแยงนะจ๊ะ
มื้อนี้ใส่ผักกะแยงเด้อพี่น้องเด้อผักกะแยงซีลาว ต้นหอม มีซ้ำนี่ละผักของเฮาก็ได้ นี่ ส่ำนี่คือแล้วแล้วเด้อพี่น้อง
โอ้ ถามันสุกบัด
เดี๋ยวเฮาสิทามันสุกมันเดือดแล้วแล้วเฮาจังสิมาจูบกันเลย อ่าให้มันสุกซะก่อนพี่น้องจ๋า สุกแล้วพี่น้องจ๋า สุกแล้ว
โอ้ยคือหอมแท้หอมผักกะแยง
หอมผักกะแยงเด้อห้วยไฮเด้อ
เออ
ผักกะแยงห้วยไฮจ้า
เออ
เออวู้ อันอันพักไว้ให้มันเย็นตัวพี่น้องจักหน่อยมันสิกินบ่ได้
มันสิฮ้อนโพดมันสิ
มันสิฮ้อนโพดมันสิจูบ
จูบจูบจูบบ่ได้
มันสิจูบบ่ได้สาหาเล่ากันเลย
เออแซ่บแท้ว่ะแบบหอม
อัน โอ้ยพักไว้ให้มันเย็นจักหน่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ
จูบบ่ออกก็เอาไม้จิ้มเด้อพี่น้องเด้อ
นี่นี่แก้วบักพริกผงสาวหนาเล่า แก้วบักพริกผง ก็คือบักพริกผงใส่ผงชูรส
เออ เออ
บ่เสียอย่างเดียวข่อยบ่ได้บีบบักนาวสาวกิบ
บ่มีบักนาวแหละมันอึดแล้วยามนี่
เออ ข่อยบ่ได้บีบบักนาว
อืมอืมพี่น้อง
อืมอืม
อืม อืมอ่ะ
อืมเลิศเลิศเลิศ เลิศบ่
ได้การได้การ
เออได้การอยู่
ใส่เบิ่งดู
บ่บ่ฮ้อนแฮงปานใดกินได้
ข่อยลองจูบเบิ่งก่อน อืมเป็นตาออกบ่เอ้าบ่ต้องจูบมันออกมา
อันนั้นใส่หั่นเปียกมัน
อืม อืม
อืม
อ่าครับ งอพอดีไหม
อืม จูบเข้าไป
จูบบ่ออก
เอาอันฝาหลังไงมันออกซะก่อน
เราจูบบ่เป็น
อืม เอาคิดว่าจูบบ่เป็นพี่น้อง
ข้อยเกิดได้ใหญ่มาข้อยบ่เคยจูบบักหอยกินเองจักเทื่อ ข้อยมีแต่ใช้ไม้
ข้อยก็ฮอกก็
จิ้ม
ข้อยฮอกก็มาจูบเป็นวั่งได้นี่ล่ะแต่ว่าข้อยก็ เพราะว่ากินจั่งซี้ได้มันแซ่บ
มีแต่ใช้ไม้แก้ห้าง
อืมให้แม่ยิ้มเอาเนาะ
อืม
ได้การอยู่
อืม
อืม อันหัวบ่เต็มปานอันยามนั้นเด้อพี่น้อง ยามแล้ง
อืม
บักหอยขัว
เออ
บักหอยขัวมันสิเต็ม มันสิแน่น
อืม
หอยขัวน่ะ อืมสาวกิบจ่อมาจากอันนั้น
อืมบ่อึดเอาไป
บ่
เออ
หักคอเหรอพี่น้องจ๋า แนวจิ้มหอยข่อย
อืม
อืม แม่นหยังคือว่าหอยขมว่าติ ถ้าเราดูด ถ้าเราจูบ มันได้กินขี้กินหยังมันมันขมตั่วอยู่ดากมัน
อืม อืม
มาเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อ
อืม
แต่หน่วยใหญ่อยู่เด้อล่ะ
อืมมันยังจะมันจ่อยอยู่
อืมอยากจ่อยมันบ่แม่นยามมัน
เพราะว่ามันจ่อย
มันบ่แม่นยามมันพี่น้องจ๋า
อืม
อืม
นี่ไงแต่มันอยากจอย
อืม กินง่ายๆพี่น้อง อีสานบ้านนอก อีสานบ้านนอก
ปานนั้นว่าจะมาจูบนะ
อืม
แล้วมึงจูบก็บ่ออก
จูบบ่ออก ออกแน่บ่ออกแน่
จูบจนเบิดแห้งบ่ มีตัวสาร
ยิ้มเอา
มันหอมผักกะแยง
คันใส่ผักกะแยงเพิ่นว่าบ่ให้ใส่ผักอีเลิศว่าซั่นพี่น้อง
อืม เจ้าสาวจิบเก็บผักกะแยงมาเอ้ยผักผักอีเลิศมา
คุณเลิศ
ตายแล้ววะบ่ได้ใส่แล้วเอา เก็บไว้ของหลายเนาะ
อืม อันชาวนาเล่าใส่ใส่ผักกะแยงเหรอ หอม แซ่บ ดูดบ่ออกก็สั่งกินน้ำนัวมันแล้วซะละกะ
อืม
จิ้ม
อืม
จิ้ม อืม อืม
ว่าเอ้ยจะเป็นพากันกินยากติเอามันก็แซ่บอยู่ล่ะพี่น้อง
มัก
เออ
ของแซ่บอยู่กับผู้มัก
อืม
อืม ซ้ำสิได้กินข้าวแต่ละมื้อสวย
อืม ยังยังต่ออีหยังน่ะสิ
อืม น้อยว่าคนมาเอิ้น
อืม
อยู่จั่งซั้น อืม แบบ
อืม
ขังไว้คืนหนึ่ง
อืม
จั่งเอามาต่อยก้นพี่น้อง ขังไว้ให้มันคายอัน
ขี้ดิน
ขี้ดินขี้ดอนออก
อืม
มื้อวานเราตำบักหุ่ง มื้อนี้เราแกงบักหอย
อ่า
คันได้กินนี่บ่ปากบ่เว้า
ปากแล้ว
อืม
แซ่บเนาะ
ขออนุญาตลุยนะ
ลุยแล้ว
ลุยใส่มือใส่มือ
ใส่มือจังแซ่บ
อืม
อืม
บักหอยของในมันเต็มดี
อืม
ยามเกี่ยวข้าวแล้วเด้อพี่น้อง ยามนี้บ่ทันเป็นยามมันปานใด อืม อืม
อืม
เฮาก็บ่ปากบ่เว้าสิได้กิน
ว่า มันต้องบางเทื่อมันต้องใช้สมาธิเด้กว่าสิกินหอย
เนาะ ใช้สมาธิในการจิ้มรอย
อืม
อืม ได้ยินเสียงถิ่มเปียกบ่พี่น้อง
อืม
โกกเล็กโกกเล็ก หอยขม ภาษาอีสาน หอยจูบ จิ้มหัวมันแล้วเอาใส่ลาบเทา แบบ อืมอันนี้บ่ออก มาเด้อพี่น้องเด้อ มากับสาวหน้าลาวกับสาวกิบ
อืม
คุ้มวัด มาจูบบักหอยนำกัน อืม มื้ออื่นก็ยังพ้อกันนะพี่น้องเด้อ อืม มันสิโดนโพด
อืม
เดี๋ยวสาวกิบกับสาวหน้าลาวสินั่งกินอยู่นี่แหละอืม
กินอยู่นี่ล่ะ
บ่แล้วง่ายเด้อืม มื้ออื่นก็สิพบสิพ้อกันคือเก่าล่ะแต่ว่า เดี๋ยวนี้สาวหน้าลาวบ่มีเมนูในหัวเลยตอนนี้
อืม จัก
บ่ทันได้ว่าจักสิเฮ็ดอิหยังไปจั่งใดนะพี่น้อง
จักสิเฮ็ดหยังจิ
เออ
คือบ่ออก
คือบ่ออก
เดี๋ยวไปนอนคือกันพี่น้อง
ไปนอนคือซะก่อนมื้ออื่นก็จั่งว่ากันเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่ามื้อนี้ก็ ไปซะก่อนเด้อพี่น้อง ไปก่อนจ้า